ไม่ใส่เสื้ออีกแล้ว
<laughs> ทำอะไรกินเพื่อน
โอ้โห โอ้ทำดีๆหน่อยดิ
<laughs> เอาเอาไม่เป็นไร เอฟ ซี เขารู้หมดแล้วแหละว่าคุณไม่ชอบใส่เสื้อ
โอเคโอเค
อ่ะทำอะไรกินครับ
เอ่อ เขามีหลายคนบอกว่าไม่มีน้ำยาครับ
อ๋อ ก็เลยจะทำน้ำยา
เออ
<laughs> น้ำยาขนมจีนครับผม
ครับผม
เก็บช้างน้อยหน่อยเพื่อน
นะ
ช้างน้อย
โอ้ยมันใหญ่ เก็บไม่ไหว
<laughs> โอ้อันนี้ต้มแล้วไง
ต้มแล้วต้มแล้ว อันนี้ก็มาหั่นกระชายครับก็
อ๋อ
เนี่ยมันก็นะเป็นเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะไอ้กระชายเนี่ย
กระชายขาดไม่ได้
อ่าถ้าเกิดว่าขาดไปเนี่ยมันจะไม่หอมไม่ไม่ไม่อร่อยเลยมันจะเป็น
ไม่อร่อยเลย อืม
แบบว่า ไม่มีรสชาติขนมจีน
ก็คือมันไม่ใช่ครับน้ำยาขนมจีนใช่ไหมเพื่อน
ใช่
อืม
โอ้โห มาแบบนี้อีกแล้วนะ
ไม่แบบนี้เลย เอาปลาทูใช่ไหมเพื่อน
แฟนแบบแฟนคลับยิ่งบอกว่าบอกอยู่ครับก็เนี่ย ทำนี่แหละทำงานเนาะ
<laughs> อันนี้เอาเอาปลาทูใช่ไหมทำ
ปลาทูครับปลาทู ใช่ปลาทูทำครับนี่
<coughs> ปลาทูตัวเบิ่มเลย
ครับ
ตัวใหญ่นะครับเนี่ย
ครับผม
วันนั้นที่เอาปลานิลทำโอ้โหโคตรอร่อยเลยผมติดใจผม
ปลานิลน่ะว่าจะทำแหละแต่ไปเอาเอาไปต้มยำซะก่อนวันนี้
อ่า อ่า ก็เลย
ก็เลยได้ได้ปลาทูมาตัว
<coughs> ปลาทู โอเค
อืม
พริก
แต่ก่อนน่ะ ได้ประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ประมาณสัก ยี่สิบเมตรได้
อ่าเอาไปต้มแล้วใช่ไหมเพื่อน
ครับผม
อ่ะมันต้องหั่นฝอยอ่ะเพื่อน
หั่นไปตำ
อ๋อ ก็ตำมาตำรวมกันกับไอ้กระชาย
ตำ ใช่ใช่ใช่
อืม
บางคนไม่ไม่ไม่หั่นไม่ไม่ตำก็ได้นะใส่เป็น ใส่เป็นใบเลยก็ได้แต่ว่า
อ่าแต่อันนี้สูตรเราคือเด็ดกว่า
อันนี้ สูตรเรามันเป็นอย่างนี้
อืม เริ่มโคก เฮ้ยวัวช้างน้อยโผล่
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามไม่ให้มันอยู่ในเลนส์กล้อง เอาขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ย
เอาจัดไป ออกไปหาคนกินเที่ยวบอกว่าตำอร่อยกว่า โอ้ยทั้งทำทั้งเขิน ไม่โผล่ออกมาหรอกน้อยๆหนึ่ง
เราไม่เราไม่โหไม่บอกกันเลย
เดี๋ยวไปดูน้ำ
ไปไปดูหม้อครับไปดูหม้อ
ไปดูหม้อกัน
เออ
โดนไล่ครับ เชฟเขินครับโดนไล่ครับดูหม้อ โอ้โหน้ำเดือดแล้วนะเพื่อน
นะ
น้ำเดือดแล้ว
น่าให้มันเดือดนะผมเพิ่งใส่เครื่องในไปไง
อ่า นี่ครับ ก็จะมีตีนไก่เนาะ ตีนไก่ แล้วก็เครื่องในไก่ครับ เป็นตับไก่ หลีไฟลงหน่อยไหมเพื่อน
ได้ได้
อ่า เผื่อเดี๋ยวมันน้ำแห้งก่อน
อ่า
ครับ หลีไฟลง ว่ามันไม่ต้องทิ้งนะเพื่อน
อ่า
เดี๋ยวผมแทะ นี่ละ
เนี่ยสดๆเลยครับก็
อืม
ครัวบ้านนะแบบนี้แหละ
ครับ ตั้งตีตับหมาดคักปันยัง
ไม่ไม่ต้องพิธีรีตองหรอก
อ่าไม่ต้องพิธีเลยต้องมากครับ
ได้ประมาณนั้นแหละ
ครับ ทำเองกินเองครับ
ครับ
นักเลงพอเฮ้ยที่ทำอะไร <laughs> โอ้มีการดูดนิ้วครับ
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละเหมือนตำน้ำพริกอ่ะ
<laughs> เออ
อืม มันจะแบบ
โอ้เนื้อเยอะอยู่
ประมาณนี้ประมาณนี้
มันตัวใหญ่มันเนื้อเยอะเพื่อน
อ่าอ่าถ้าเป็นปลาซาบะเนื้อเยอะกว่านี้นะเพื่อนแล้วก็ถูกกว่าด้วย
นะ ปลาสบะนี่ก็ทำได้เหรอเพื่อน
ได้เหมือนกันเลยรสชาติออกมาเหมือนกันเลยครับ
นะ
อืมอ่ะ
<laughs> ขอมั่งขอมั่ง
ได้อยู่ครับ ปลาทูตัวนี้ประมาณสี่สิบบาทครับ
เอาไหมเพื่อน
เอาเลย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 ครับ
อ่าเอา เอาเอา
อื
โอ้
ม ตายเลย
ตายไม่ตายหรอกเพื่อน
นิ้วเนี่ยล้างยังเนี่ย
<laughs> เพิ่งอาบน้ำมา
อ๋อโอเค
อืม นี่โคกครับ
วัวช้างน้อยออกเลย
ตัวช่างนะเลยกันไม่ผมพยายามไม่ให้มันอยู่ในเลนส์กล้องเพื่อน
โอเคโอเค
อืมออกก็ไม่เป็นไร
อีก้างเนี่ยเต็มเลยนี่แหละ
อืม
ตำไปเก็บออกไปครับ ประมาณนี้
แล้วคุณเอาก้างไปใส่ทำไมอ่ะ
นะ
เอาก้างไปใส่ทำไม
เวลาคุณไปแท้คุณก็ไม่เห็นหรอก
อ๋อเหรอ
อืมคุณก็ต้องเก็บออกอยู่ดี
อืม
อืม
พูดอะไรผมก็เชื่อหมดแต่ผมทำไม่เป็น ไอ
เอ้ยอร่อยอ้ร่อย
น้ำยาขนมจีนเนี่ย
อร่อยอร่อยนะเนี่ย
<coughs> เออผมกินตอนขึ้นบ้านใหม่คุณอ่ะผมอ๋อยอมรับอยู่ฝีมือ
เออขอได้เครื่องครบเครื่องครบ
ใช่เอาทิชชู่ใส่ไหมเพื่อน
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้ทำขาย
อันนี้ปลาล้วนๆนะ
ทำขายแต่โอ้โหแต่ทำแบบนี้
<laughs> บางร้านครับบางร้าน <coughs> ไม่ไหวครับไม่ไหว
เออไม่ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เห็นข้นๆนี่เดี๋ยวคิดว่าเป็นเนื้อปลาทั้งนั้นนะ
อันนี้โอ้โหถ้าถ้าเราทำขายมันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะนะ
อืมใช่
เรา เรามี มีจิตสำนึกอยู่อะ
อืมมีจรรยาบรรณอยู่ใช่ไหมเพื่อน
นะ
มีจรรยาบรรณอยู่
มีจรรยาบรรณ
อืม แล้วพริกต้อง
โอ้ยทัพพีกูจะยาวไปไหนวะเนี่ย
<laughs> โอ้แล้วผียาววันไม่เสา อันนี้แล้วพริกเราต้องโขลกรวมกันด้วยไหม
รวมกันดิ
เดี๋ยวผมลงแก้วผมก่อน
เดี๋ยวมัน มันจะไอ้นี่ไงมันจะกระเด็นโดนตาไง
อ๋อ
เออ
มันต้องเอาพริกไว้ที่หลัง
ให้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 เนื้อปลาถูกไอ้นี่ก่อน
โอ้ยมันตกพื้นแล้วมันไม่ให้ผมกิน ทุกท่าน
เออเออ
โอ้ย
กินได้
อืม
ขึ้นฟ้ากินไม่ได้
อืม กินปลากินไม่ได้
เออ
ตกพื้นกินได้
ใช่
อ๋อคุณจะจำไว้ <laughs> อย่าพลาดนะ ใกล้แหลกยังเพื่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวถ้าเกิดว่า
อ่ามัน
ใครมีเครื่องบดนะ
บดก็ได้เหรอ
มัน บดได้
นะ
อืมมันจะจวดจ้าดแป๊บเดียวเลย
นะ
ถ้าบดอ่ะ แต่ถ้าตำมันก็มันก็จะ อะไรที่มันยากๆมันจะอร่อยครับ
ใช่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 
ใช่ อืม
อืม
มันจะเป็นสีสันไง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้กินเลยเนี่ยขนมจีนมันเนี่ย โอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน้
เอ ยทำไมสต็อปไปนะครับท่านผู้ชม
เอาเลย
อืม
อ่ะน่าจะน่าจะได้แล้ว
ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วเพื่อนอ่า
ได้เรื่องแล้วเพื่อนถ้าเกิดว่า เอ่อใครที่แบบว่าชอบเผ็ดๆนะ
อ่ะ
ผมแนะนำให้ ทอดพริกครับ
ทอดเอา
อ่าพริก
แล้วก็ค่อยมาดำเหรอ
ไม่ก็คือ
นะ
เหมือนพริกทอดอ่ะแล้วก็โรยหน้าขนมจีนไปเลยไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็ทอดแล้วก็มาโรยใช่ไหม
ถูก
อืมอืมอืมผมก็เห็นอยู่แต่ตามร้านขนมจีนอยู่
อันนี้คือทำกลางๆไงกลางๆ
อืมโอเค
เออ
เดี๋ยวถ้าชอบเผ็ดก็
แต่ลองลองลองชิมก่อนว่ามันเผ็ดไหม
ใช่
โอเคไปใส่ได้เลย
มา ใส่ได้เลยครับ
ครับ หน้าที่เดียวก็จะอยู่ตรงตรง
เออ
ตรงนี้แหละนี่
ทับพีโอ้มันต้องแบบนี้ใช่ไหมเพื่อน
เออ
อ๋อถ้าไม่ทำแบบนี้คือไม่อร่อยเลย
อันนี้ อ่าอันเนี้ยก็ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย <laughs> ผมเห็นคุณทำหลายครั้งแล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละ
เออ เออไม่เป็นไร
ขาดทัพพีไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ถ้าพียาวๆเราไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทัพพียังอยู่นี่
เออโอ้โห ไม่ยาวจัดอะ
ครับ อืม <laughs> มึงทัพพีเขาเมื่อวานไม่เสา <laughs> ไป
จริงๆอ่ะ
อืม
เอาเอาเนื้อลงไปก่อน
เอาเนื้อลงไปก่อน
อ่าแล้วก็คนๆครับ
อ่า
ถ้า วันนี้ผมผมว่าผมขาดหอมครับ
ขาดหอมต้นหอมมาเหรอ
ใช่อ่าต้นหอมใช่
อ๋อไม่เป็นไร
แต่หัวหอมผมใส่ไปหน่อยนึงแล้วแต่ว่ามันหัวหอมมันหมดไง
อืม อืม
อันเนี้ย
บ่เป็นหยัง
ก็ ล้างไปเลย
ล้างไปเลยน้ำล้างโคกนี่ห้ามขาด
อ่า อ่า
นี่
แล้วครกก็พอล้างเสร็จก็ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
อ่า
ทิ้งลงไปในหม้อนี้ <laughs> อืม
อ่า
อ่ามา
ได้ประมาณนี้แหละ
เออ
จวดจ้าด
นี่ครับ
อ่าแล้ว ที่เหลือนะผมว่านะ
อืม
ใส่
ลองลองตักดิลองลองตักตีนขึ้นมาดูดิเพื่อน
อ่าตักตีน
ตีนตีนไก่ตีนไก่เออ
ตีนไก่อะโอเคนี่ครับ
อืม โอ้นะ
มันต้องมีต้นหอมเพื่อน
อ่า
เออแต่ว่านี่เราไม่มีไง
ไม่เป็นไร
เออ
บ่เป็นหยัง อันนี้เราชิมชิมได้ยังหรือว่าปรุงปรุงหรือยัง
ได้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 เลยได้เลย
นะ
ชิมได้เลยแต่ว่ายังไม่ได้ปรุงนะ
โอเค เอา โอ้ย
อยู่ตรงนี้
เออนี่ครับ เอา
นี่ไม่อร่อยให้รู้ไป
วะ เออ นี่แหละที่กูชอบเพื่อน
เออ
<laughs> ไม่อร่อยมันรู้ไป
ไม่อร่อยรู้ไป
เนี่ย
กะเอากะเอา
เออไม่ได้การหรอกเมื่อกี้ตั้งใจเทเลย
เอาละ อ่ะชิมชิมเพื่อน
น้ำปลา
ชิมเลยชิมเลย
อ้าวแค่นี้เองเหรอ
เออแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเขาชิมนะครับโอ้โหดูเนื้อปลาครับคนๆป๊อด
เออ
เครื่องไหม มึงทำขายมึงเจ๊งตายเพื่อน
เออ เราทำกินเองไงแต่ทำขายก็ใส่ทิชชู่ไป
อ๋อ เจ๋งจุ๊บ
พูดเล่นครับพูดเล่น เป็นไงเพื่อน ได้ไหม
จำได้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 เลยได้เลยเพื่อน
เออถ้าไม่ได้ใส่ผงชูรสอีก
ไม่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 โอ้ยดูหัวกูหน่อย ดูครับ เดี๋ยวผมตักให้ให้ดู
โหถ้ามี ถ้ามีไอ้นี่หน่อยนะต้นหอมหน่อยนะ
ต้นหอมหน่อยใช่ไหมเพื่อนเพื่อสีสันใช่ไหม
เออมันจะโอเคเลย ใช่
อืม
จัดอะ
อืมได้มาหน่อยหนึ่ง
อืม
เออ โอ้ยพยายามเหลือเกิน
อืม
ไปเอา
ไป
อืม
เอาจัด
เดี๋ยวเอาหัวเดียวก่อน ลองชิมลองชิมก่อน
ฮะ
หัวเดียวก่อน
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
หัวเดียวก่อนอ๋อเดี๋ยว
เอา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 
ทำอะไรไม่ถูกเลย
เออ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้
โอ้
ควันอุ่นๆ
กวนอุ่นๆบ้าอะไรอ่ะ
<laughs> มันอุ่นแล้วเพื่อนไม่ร้อนหรอกอย่างเงี้ย
อืม อื ม
อืม ชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใส่ผักก่อนใส่ผักก่อนใส่ผัก
ใส่ผัก อ่ะ ถั่วนี่ผมปลูกไว้เองนะแต่ว่ายังไม่ขึ้นครับอันนี้ซื้อเข้ามา
แล้วจะพูดทำเพื่อ
เพื่อนั่นแหละมันแพง
อ๋อ
เออ
หักถั่วกัน
อืม
<coughs> แค่นี้พอ ดูว่าเยอะเกินไปวะ
แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบครับก็เนี่ยก็ใส่ใส่ผักไปเลย
อืมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนผักชีบ้าน
พริก โอ้โหพริกยังไม่ได้ทอดเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยผักชีลาวผักชีลาวไม่เป็นไรเดี๋ยวทอดทีหลังได้
เหรอ
อืม
อืมอันนี้ชิมก่อน
ชิมก่อนเฉย
เอาลองดู จวดจัด
ๆอืม ปาด
มันอร่อยไหมเนี่ยผมยังไม่ได้ชิมเลยนะ
อร่อยเพื่อน
เหรอ
ผมชิมแล้วไง
เออ เอาสักทีดีวะ
มันมันเส้นมันไม่แตก
เออเอา คำโอะโอะไม่ต้องเป่าเพื่อน โอ้ยพี่น้องจ๋าน้ำข้นข้นนี่ อายอย
เอ็นเปื่อยๆอืม
เออ บาส ปึ๊บ ร้อนสิครับ <laughs> ทีเดียวมันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนเอ้ยเออ
จะคาย <coughs> จะคายก็อายกล้อง
เออ อื เบ็ดเด็ด
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป ทอดพริกมาให้
อืม
ถ้ามันไม่เผ็ดอ่ะเผ็ดไหม
ได้อยู่เพื่อนเผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่ก็โอเคแล้วงั้นนะเปลือง
อืม อันนี้หัวใจมั้ง
เออฮะเออ เอาอีกคำ
อืม
ก่อนปิดคลิป
อืม
จัดไปครับ จวดจ้าด เชฟกระทะจวดครับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่องออกไปหาคนกินเที่ยวนะครับผม
ครับผมครับ
วันนี้ได้ ได้เขาทำเมนูอ่า
อ่า ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่
<laughs> โอเคครับ
ให้กินครับผมบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม